สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทำงานที่อพาร์ตเมนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นงานที่จะต้องเปลี่ยนไม้แล้วก็สร้าง decking หรือระเบียงหลังบ้านนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรื้อเอาไม้เก่าออกก่อน นั่นคือส่วนที่ยากของงานทีเดียวละค่ะ การรื้อไม้เก่าออกค่อนข้างที่จะใช้เวลาและงานหนักพอสมควร เราเสียเวลากับการรื้อไม้เก่านานทีเดียวค่ะ นานกว่าการวางไม้ใหม่เสียอีก แล้วไม้เก่าทั้งหมดและทีละชิ้นทีละชิ้นก็ถูกงัดออกค่ะ คนเก่าเขาทำไว้ก็แข็งแรงมากเขาใช้ตะปูค่ะ แต่เราไม่ได้ใช้ตะปู เราใช้สกรูอย่างเดียวค่ะ ตะปูตัวใหญ่ๆที่ฝังลงไปดูสิคะ นั่นนะคะ ป้าอ้อยก็มีหน้าที่ตอกตะปูให้มันแบนราบลงไป เพราะไม้พวกนี้เราจะต้องขนเอาไปด้วยค่ะ เราขนไม้พวกนี้กลับบ้านค่ะ เป็นการช่วยเหลือลูกค้านอกจากมาทำแล้วอะไรที่มันรกเละลงรังอยู่แล้วก็อะไรที่รื้อออกเราก็จะขนกลับบ้านทั้งหมดแล้วเราค่อยเอาไปทิ้งที่หลัง เพราะฉะนั้นการที่เราน็อกตะปูลงไปมันเป็นการ เพื่อความปลอดภัย มันจะได้ไม่ไปโดนเราและอีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้การซ้อนไม้เก็บไม้ในรถเพื่อขนกลับเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากนักแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยค่ะ บางครั้งไม้ที่รื้อออกเป็นไม้ดีๆ เราก็จะเลือกเก็บเอาไว้ใช้ทำประโยชน์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็เอาไปทิ้งหมด ป้าอ้อยมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เห็นแล้วแสนจะเสียดาย พลิกมาอีกด้านหนึ่งไม้ยังดีมากอยู่เลยค่ะ นานๆเข้าเราก็จะขนไม้พวกนี้ไปทิ้งสักทีหนึ่ง แล้วก็ต้องเสียตังค์ด้วยค่ะ ในการเอาไม้ไปทิ้งที่แลนด์ฟิล โอ้โห จะเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รื้อไม้รื้อมาไม้สุดท้ายแล้วค่ะ ไม้ที่เราซื้อมาใหม่อยู่ในรถ ป้าอ้อยก็ช่วยคุณลุงในการทยอยขนไม้เหล่านี้ออกไปวางเรียงไว้บน โครงสร้างของมันเพื่อให้ลุงเอาไปใช้ได้ง่ายนะคะ เมื่อคุณลุงหยิบไปใช้ชิ้นแรกมันก็จะติดต้นเสา ซึ่งเมื่อติดต้นเสาคุณลุงจะต้องใช้เลื่อยพิเศษในการเจาะร่องเพื่อเวลาวางไม้เพื่อให้คล่อมต้นเสาก็จะไม่ติดขัดนะคะ เลื่อยชนิดนี้เลื่อยชื่อเลื่อยจิ๊กซอว์ค่ะ เรามีเลื่อยหลายชนิดมาก สำหรับงานแต่ละชนิดที่ต่างกันไป ใช้ในการตัดไม้ให้เหมาะสมกับงานของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะงานของป้าอ้อยก็คือการยิงสกรูเริ่มสนุกแล้วค่ะ ก็หัดมาเรียนรู้คุณลุงสอนว่าต้องทำยังไงบ้าง พอยิงไปยิงมามันก็ชักสนุก แล้วก็คิดว่าตัวเองช่วยงานได้มากพอสมควร คุณลุงจะได้ไปทำงานอย่างอื่น เช่นไปตัดไม้ ไปวัด ความยาวของไม้ ไปเช็คเรื่องอื่นๆ แล้วคุณลุงก็มาช่วยป้าอ้อยทำงานในการยิงสกรูด้วยเหมือนกันในกรณีที่ป้าอ้อยทำช้าเกินไป คุณลุงจะถนัดแล้วก็จะทำไวมาก ป้าอ้อยก็ลงไปยกไม้มาเสริมให้อีก เพื่อแกจะได้นำมาใช้และทำได้รวดเร็ว พอเราเริ่มวางไม้ใหม่แล้วเนี่ยไม่ยากงานก็ไม่ช้า เราจะทำงานนี้ได้เร็ว แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว ไม่เหมือนตอนที่เราจะต้องไปงัดไม้เก่าออก ซึ่งถือว่าใช้เวลาพอสมควรทีเดียวค่ะ วันนี้อากาศเย็นลมพัดอยู่ตลอดเวลา ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะ เข้าฤดูฟอล เข้าฤดูฟอลก็คือใบไม้ร่วง ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี อากาศก็เริ่มเย็นค่ะ เป็นไงบ้างคะ ปูเสร็จแล้วค่ะ พอปูเสร็จแล้วมันก็ดูสวยงาม ไม่น้อยทีเดียว ดูสะอาดตา ดูใหม่ เหลือไม้ส่วนอื่นน่าจะเปลี่ยนด้วยเนาะ ก็คือแฮนด์เรลนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนี้เราก็ยังเปลี่ยนขั้นบันไดด้วยค่ะ ขั้นบันไดเล็กๆผุหมดแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนออก ไม้ค่อนข้างจะหนาและใหญ่มาก ตะปูที่คนเดิมมาฝังไว้ดูสิคะ จะงัดออกได้อย่างยากลำบากมาก เราใช้แรงและใช้เวลาพอสมควรทีเดียว พวกนี้คืออุปกรณ์ต่างๆและเครื่องมือ อย่างเฉพาะเลื่อยก็เข้าไป3ตัวแล้วค่ะ ใช้งานแต่ละประเภทกัน ทั้งค้อน ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไอ้ที่งัดเนี่ย อันนี้เรียกเมดดิกค่ะ เมดดิกเป็นเหมือนค้อนตัวใหญ่ๆที่มีใบกว้างๆด้วย คุณลุงก็เอามาใช้ในการงัดไม้ เพื่อจะให้ไม้หลุดขึ้นมา แต่ก็หมายความว่าไม้โครงเดิมจะต้องไม่เสียหายด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำบันได แล้วก็ทำเด็กข้างบน ตรงนี้นะคะ
หลังจากปูจนเสร็จหมดแล้ว เราพบว่าด้านท้ายของไม้มีความไม่เท่ากันจากไม้ที่เราซื้อมา คุณลุงก็เลยใช้ชอล์กมาร์กิ้งตีลงไปเพื่อให้เป็นเส้นสีฟ้าๆเห็นไหมคะ แล้วจากนั้นก็เอาเลื่อยตัวนี้ค่ะ มาตัดออก มาตัดเพื่อให้ตรงหัวไม้ทุกแผ่นเสมอกัน แล้วก็มองดูสวยงามนั่นเองค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปของป้าอ้อย Thank you for your watching. Have a nice day. Bye bye.